ครับผมสวัสดีครับ เช้านี้บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับ จะพามาชม ต้นอ่อนบัวแดงนะครับ ที่เราได้เพาะไว้นะฮะ ก็กล่องนี้บรรจุ หัวเหง้าบัวแดงทั้งหมดกิโลครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บให้ชมกัน เพราะว่าชุดนี้จะเก็บไป ฝากลุงหนวดนะครับผม เดี๋ยวให้พี่ดนถ่ายเดี๋ยวผมจะเก็บ เปลี่ยนมือนิดนึงนะฮะ นี่ในการ เพาะเลี้ยงนะครับ ในการเนี่ยก็คือช่วงเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับเป็นช่วงที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าที่ที่สวนเรา มีกล่องโฟม เพื่อใช้จัดส่งสินค้าอยู่แล้วนะครับ จริงแล้วเขา น่าจะพอเก็บตั้งแต่เมื่อวานนะแต่พอดี ติด ภารกิจครับไปเที่ยวนะฮะไปชมทุ่งดอกหญ้าที่ ศรีเมืองใหม่นะฮะวนอุทยาน น้ำตก ผาหลวงนะครับ ก็เลยเลื่อนการเก็บมาเก็บวันนี้นะฮะ อันนี้เราชุดนี้เรายังไม่ขายครับ เราจะเก็บไปกินก่อน เหง้าบัวแดง เป็นพืชผักที่ ปลูกกินแล้วสบายใจครับเพราะเรา เพาะเอง แล้วก็ดูแล ระบบน้ำ ให้ให้น้ำสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเหม็นเน่านะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นครับการเกิดก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร นี่เป็นการเก็บครั้งแรกครับ เพาะเองกินเองนะครับเก็บเอง ก็เป็นพืชผักปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่เรานำมาปลูกเองในสวนฮะผักเพื่อสุขภาพ เป็นต้นอ่อน อาจจะไม่สวย <laughs> อาจจะไม่สวยมากนะครับ ก็ตอนนี้ขายกันอยู่ที่กิโลละสองร้อยบาท ตัวนี้นะตัวต้นอ่อนบัวแดงเนี่ย ส่วนเหง้าบัวก็ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็เนื่องจากว่า กล่องโฟมอาจจะ สั้นไปนะครับแต่เราเน้นว่าเอาวัสดุที่เรามีอยู่ครับเพราะไม่ต้องไปซื้อใหม่ นะครับ เพิ่มมูลค่าให้กับ ของเหลือใช้นะฮะ สวยงามครับ โอเคครับผมผลผลิต สวยๆครับอันนี้ก็จะแบ่งกันได้น่าจะได้ประมาณสัก ห้ามัด นะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาท โอเคครับผมสำหรับทีนี้นำเสนอที่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ